สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่โล่ในช่องคู่มือมนุษย์เงินเดือนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่โล่จะมาตอบคำถามนี้นะคะ ก็คือน้องมาถามว่ากรณีที่ออกจากงานนะคะ ได้ลงทะเบียนว่างงานไว้ทางออนไลน์แล้วนะคะ และได้ส่งเอกสารการรับเงินกรณีว่างงานไปทางไปรษณีย์นะคะ ไปที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่สี่นะคะ แต่เขาปิดนะคะ ผมจะตามเรื่องได้จากทางไหน เพราะโทรไม่ติดเลยครับพี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อความคร่าวๆนะคะ พี่อาจจะไม่ได้อ่านข้อความตามที่ระบุไว้ในคำถามนี้นะคะ แต่เนื้อหาก็จะประมาณนี้ค่ะ วิธีหาข้อมูลของแต่ละพื้นที่นะคะ พี่โล่ใช้ ใช้การ search หาค่ะ search คำว่าประกันสังคมนะคะ ประกันสังคม พื้นที่สี่ค่ะ ซึ่งพี่โล่ได้ตอบคำถามน้องไปแล้วนะคะ ก็เลยเห็นว่าใน Google ที่พี่โล่ search เข้าไปมีคำว่าประกันสังคมพื้นที่สี่อยู่นะคะ กด Enter เลยนะคะ เข้าไปก็จะมีเรื่องเบอร์โทรศัพท์นะคะ ของประกันสังคมพื้นที่สี่นะคะ ซึ่งก็คือ ศูนย์ สอง หก สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าน้องได้โทรไปเบอร์นี้หรือเปล่านะคะ ถ้ายังไม่ได้โทรเบอร์นี้ก็ลองโทรเบอร์นี้ก่อนนะคะ ศูนย์ สอง หก สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะ ถัดไปนะคะ พี่ก็จะมาดูในหัวข้ออื่นนะคะ ว่ามีช่องทางไหนในการติดต่อสำนักงานประกันสังคมพื้นที่สี่นี้ได้บ้างนะคะ ที่ Facebook อันแรกนะคะ ของสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานค่ะ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแจ้งที่ตั้งนะคะ ของสำนักงานประกันสังคมพื้นที่สี่ พร้อมเบอร์เบอร์กลางในการโทรนะคะ ศูนย์ สอง หก สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ถึง เก้าห้า ค่ะ แล้วก็กลับไปที่หน้าเดิมนะคะ หน้าเดิมก็จะมี Facebook อีกอันนึงค่ะ ของสำนักงานประกันสังคมพื้นที่สี่นะคะ เหมือนกัน ลองเข้าไปดูค่ะโอเค ในนี้พี่โลกก็จะเจอช่องทางในการติดต่ออีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเข้ามานะคะ นั่นก็คือทางเมลค่ะ เอส เอส โอ area dot four นะคะ at gmail dot com ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถติดต่อสำนักงานประกันสังคมพื้นที่สี่ได้นะคะ และหวังว่าช่องทางนี้นะคะ น้องจะสามารถติดต่อสำนักงานประกันสังคมพื้นที่สี่ได้ในช่วงนี้นะคะ